อ๋อ งัวมันพูดไม่ได้ แค่เสียงออดออดออดอย่างเดียว น้องแมว อันนี้ได้หนึ่งอัน อ่ะ น้องถือโทรศัพท์ถ่ายบรรยากาศไปสิ
อืมไม่
ถือแป๊บเดียวแค่นาทีเดียวก็ออก พี่กินลิโพก่อน นี่ของพี่อีก
อืม วัดก็ไม่
อะไรล่ะ
วัดก็ไม่เว้น
อะไรวะไม่เป็นอะไร เขาแจกทาน เรากินเราก็ยังได้บุญ
ฮะ เรากินเราได้
อะไรวะ
เรากินเราได้บุญเนี่ยนะ
ผิดตรงไหน เออ ผิดเหรอ
พอยัง
ฮะ
พอยัง นี่ค่ะคือคนถ่าย
นาทีเดียวยัง
บ๊ายบายก่อน
ยายปิดไปเลยอายเขา